นะคะ หรือชื่อหนึ่งคือพระพุทธสิกขีปฏิมาศิลาดำ เป็นพระพุทธรูปโบราณที่พระนางจามเทวีท่านนำมาจากกรุงละโว ประมาณปีพศพันสองร้อยตอนที่ท่านเสด็จขึ้นมาครองหริภุญชัยเรา เป็นพระพุทธรูปที่ไม่ได้ปั้นนะคะ แกะสลัก จากหินสีดำ นะคะ จากหินสีดำจะเรียกก็จะมีชื่ออยู่ว่าพระพุทธสิกขีปฏิมาศิลาดำก็เรียกพระพุทธสิกขีปฏิมาศิลากรก็เรียก แต่คนทั่วไปก็จะเรียกว่าแม่พระรอด นะคะทำไมถึงเรียกแม่พระรอดก็คือเป็นแม่แบบในการสร้างพระเครื่อง พระเครื่องพระรอดปัจจุบันที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องก็คือ
พระเครื่องก็คือ อ่าองค์นี้ที่กำลังนิยมคือพระรอดที่ดังที่สุดของ
องค์องค์เล็กๆค่ะที่ที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระรอดลำพูนก็คือมีกำเนิดที่นี่
ลำพูนก็คือ อ่าฮะ ก็คือได้มากราบไหว้
ค่ะ
นี้ก็คือองค์ท่านนี้เสร็จแล้วก็
องค์นี้องค์นี้คือแม่แบบ
อ่าฮะ
นะคะ เนื่องจากว่ากษัตริย์เป็นผู้หญิงเนาะก็กลัวไม่ได้เป็นพระราชินีนะคะเจ้าแม่จันนี่เป็นกษัตริย์ค่ะ
ใช่สมัยก่อนนี้
ก็กลัวข้าศึกสงครามก็คิดคิด
ด้วย
กุศโลบายอ่า
อ่า
ก็ให้พระฤาษี
การ
ปั้นพระรอดโดยมีพระรอดองค์นี้เป็นแม่แบบก็เลยเรียกแม่พระรอดอ่า
อือฮะ
เป็นแม่แบบแล้วก็เพื่อเอ่อเป็นขวัญแจกทหารเป็นขวัญกำลังใจทหารและก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของบ้านเมืองนะคะ ก็เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยเจ้าแม่จามเทวี คนทั่วไปก็จะเรียกแม่พระรอด
แล้วแล้วองค์นี้อะค่ะ องค์นี้อะค่ะแม่อุ้ย
นะ องค์นี้ก็เป็นแบบจำลอง
จากองค์ที่ขบวนเมื่อกี้นี้
ค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยพอถึง
ใช่
วันสงกรานต์ที่เขาแห่พระส่งน้ำพระก็จะเอาองค์จริงออก ต่อมาเราก็กลัวว่าเกิดว่ามันไปพลาดพลั้งเสียหาย